นี่ จะเป็นการตีบวกครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์แชนแนลครับคริสเตียโนโรนัลโดศูนย์เจ็ด เจ็ดบวกสี่ถ้าติดบวกแปด หนึ่งพันสี่ร้อยล้าน จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า และฟีฟ่าสิบหก ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม ฟีฟ่าสิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หนึ่งพันสี่ร้อยล้าน หนึ่งพันสี่ร้อยล้าน หนึ่งพันสี่ร้อยล้านกูอุทิศให้มึงเลยตัวนี้ตอนหนึ่งเต็มๆ มึงติดกูแจก มึงแหก มึงร้องไห้แน่พันสี่ร้อยล้าน สำหรับตอนนี้ตัวเดียวเลยครับ ตัวเดียวทั้งคลิปเลยครับผมหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ ตัวต่อตัวระหว่างโรนัลโดกับกูเนี่ยแหละ หนึ่งพันสี่ร้อยล้านนะครับ แต่ผมมาคิดดูนะฮะ ถ้าติดแจกสองหมื่น cash มันดูแบบ ไอ้นี่เกินมาหน่อยนะครับ เอาเป็นว่า สี่หมื่น cash ละกัน ถ้าติดบวกแปดนะครับผมรับไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกับอีก สี่หมื่น cash งานนี้มันยิ่งใหญ่แน่นอนนะผมผมตื่นเต้นชิบหายเลยครับเนี่ย ตื่นเต้นให้ดูตั้งชื่อดิ ดูตั้งชื่อ ชื่อติดบวกแปดนะพี่ปุ้ยอ๋อ โอ้แถมมีไปไว้ จี เค อีกนะฮะ โอเคผมเขาตีโรนัลโดบวกแปดเขาอยากทำอะไรให้เขาทำเลยครับ เขาอยากทำอะไรให้เขาทำเลยนะฮะ แต่เขาไม่ได้บอกมานะครับผมว่าให้ชนกี่ครั้ง ติดบวกแปดเหรอ ชนสักแปดครั้งเป็นไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันชนสักกี่ครั้งดีนะฮะ แต่ก็โอ้ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้น ผมตื่นเต้น ผมตื่นเต้นมากเลยครับ ผมตื่นเต้นมากเลยอะโรนัลโดบวกแปดหนึ่ง สองถ้าติด ผมมันสุดยอดมากสาม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอ้ยถ้าติดมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะเว้ยถ้าแตกมาผมก็เสียดายแทนเข้าใจว่าผมก็เสียดายแทนนะเอาขอโทษทีไม่ดีลาละมา แปดทีนะแปดทีมาเลยหนึ่ง โอ้ย สองคือไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าแตกกูก็ สามเสียดายแทนแต่ถ้าติดกูก็เสียตังค์ไงสี่ ห้า แล้วแต่เวรแต่กรรมเรื่องวะหก มาแล้ว เจ็ด แปดโรนัลโดโรนัลโดเอาไง แตกไปเลย แปด หนึ่งพันสี่ร้อยล้าน หนึ่งพันสี่ร้อยล้าน หนึ่งพันสี่ร้อยล้านกูคืน หนึ่งพันสี่ร้อยล้านเรื่อยๆติดบวกเจ็ดกูคืนให้ได้บวกเจ็ด ให้ได้บวกเจ็ด เอาคืนให้น้องเข้าไปโอ้โหได้บวกสี่นะครับ ได้บวกสี่นะฮะโอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยล้านเหลือสี่สิบห้าล้านโอ้โหนี่มันหนังหักมุมมาก อ่ะแล้วครับผมตะกี้ผมไปถามน้องเขามานะครับผมมันกู้คืนได้บวกสี่เอายังไงนะฮะมีบวกหนึ่งอยู่น้องเขาบอกให้หวดไปเลยนะครับผมสี่บวกหนึ่งถ้าติดบวกห้าผมก็แจกนะครับแต่ผมแจกแค่สองหมื่นแคสนะฮะ <laughs> ตามกติกามาสี่บวกหนึ่ง จี เค สี่บวกหนึ่งเหรอถ้าติดบวกห้าชนหกครั้งไหม ชนหกครั้งไหมมาหนึ่ง โอ้ยมันเสียเวลาว่ะช้า <laughs> สองไม่เป็นไร ชนนะเขามาสามมาเลยกูคืนกูชื่อสี่ กูหน้า ห้า ติดไปเลยมะติดเลย หกมาเลยกูหน้า โรนัลโดกูหน้ากูหน้า กูหน้าสำเร็จไอ้เหี้ยกู้หน้าสำเร็จครับเอ้า โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็ต้องแจกโอเคนะครับผมก็แจก สองหมื่น cash ไปนะครับก็ถือว่า ไม่เจ็บตัวมากนะครับโหแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านก็ถือว่าเป็นแบบว่าปลอบใจไปก็แล้วกันนะครับผมไม่ติดบวกแปดแต่ก็ได้บวกห้าคืนมา <laughs> มันเทียบกันได้ไหมเนี่ยโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะกับมึงติดกูแจกแบบหนึ่งต่อหนึ่งโรนัลโดครับผมก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับมุกอะไรเนี่ยตีเลยตัวแรกต้อนรับ engine ใหม่แตกอยู่แล้ว มาเลยแตกแตกแตก ตอนรับ engine ใหม่ engine ใหม่